สวัสดีครับ พบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KuhakuPT ฮาเฮนะครับ หลังจากที่ คราวที่แล้วนะผมได้ซื้อนี่ครับทีวีแมกกาซีนฉบับสามร้อยแปดสิบใบนะครับ ซึ่งเขาบอกสองวันหมดนะครับ แต่คราวนี้มาแล้วครับนี่สั่งไว้นานแล้วนะครับ เพิ่งได้มีเวลาเปิดสักทีหนึ่งนะครับ คลิปหน้าจะได้ลงประมาณ ปลายปลายกุมภาหรือไม่ก็ ต้นต้นมีนานะครับนี่ครับ เป็นทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดประจำเดือนมกราคมนะครับ สั่งไว้นานแล้วครับ แต่ว่าเพิ่งได้มีเวลาเปิดนี้สั่งนี่ครับหมดภายในไม่ถึงเวลาไม่กี่ชั่วโมงครับ กระแสแรงมากนะครับ แรงกว่าฉบับที่สามร้อยแปดสิบเยอะเลยนะครับ ซึ่งคราวนี้ได้มาทั้งหมดสิบเล่มนะครับนี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเล่มนะครับนี่ทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดนี่ครับ นี่ครับให้ดูนะครับนี่ทีวีแมกกาซีนครับสามร้อยแปดสิบเอ็ด นี่ครับการ์ดใบนี้นะที่แถมลุ้นลายเซ็นท่านประธานกันนะครับ นี่มาเปิดตอนกลางคืนเลยนะครับกว่าจะหาเวลาเปิดได้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูข้างในเล่มกันเหมือนแต่ก่อนกันดีกว่านะครับ ถ้าใครอยากดูตอน เปิดการ์ดให้ คลิกไปด้านหลังๆเลยนะครับ เพราะว่าช่วงต้นจะเป็นช่วงเปิดเล่มนะครับ อาจจะให้ดูในข้อมูลในนิตยสารด้วยนะครับแต่ก็ซื้อมาแล้วนะครับ นี่ครับ หน้าปกนี่เป็น Street Fighter True นะครับ ผมไม่รู้จักตัวนะครับ เพราะไม่เคยเล่นของ Animate Group นะครับ ที วี Magazine นะครับ อ่ะดูหน้าปกนี้ครับเขาบอกนะครับ สุ่มโปรโมการ์ดเลเซอร์หนึ่งใบนะครับ มีผสมสามลายนะครับ ก็คือเลเซอร์หน้าอาสามลาย เลเซอร์หลังอีกสามลายนะครับ อ่า แล้วหน้าปกก็จะมีนี่ครับ นี่ แนะนำภาพยนตร์อนิเมะซูเปอร์โรบอทนะครับนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ เหมือนเดิมครับวันนี้คุณสะสมหรือยังสติกเกอร์อุลตร้าแมนนะครับ ก่อนที่จะหมดเขตแรกในสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เอาการ์ดออกมาก่อนนะครับนี่ครับหนึ่งซองครับนี่มาแล้วลุ้นการ์ดลายเซ็นท่านประธานกันนะครับ มีซองไหมครับ เห็นบอกว่า มีคนหนึ่งได้สองซองว่าซองนั้นจะเป็นซองลายเซ็นนะอ่ะครับ เดี๋ยวมาดู ข้างในเล่มกันดีกว่าครับนี่ มามาเหมือนเดิมครับโปส โปสเตอร์แผ่นพับหรือโปสเตอร์พับข้างในนะครับนี่ครับ Street Fighter ทู ครับของ Animate นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็นอุลตร้าแมนเหมือนเดิมนะครับโอ้โหสวยสดงดงามขออภัยนะแสงอาจจะสะท้อนหน่อยเพราะว่าอัดตอนกลางคืนนะครับ อ่า พับไปเลยครับพับเก็บครับ หน้าต่อไปนี่ครับโฆษณาเหมือนเดิมนะครับ อ่า อัปเดตข่าวใหม่จากมาสค์ไรเดอร์ก็อตชานะครับ มาเหมือนเดิมมาสค์ไรเดอร์ก็อตชา นี่มาสค์ไรเดอร์ก็อตชาอัปเดตข่าว ให้ดูใกล้นะครับนี่ครับนี่มาสค์ไรเดอร์ก็อตชาสวยงามครับ ขออภัยนะครับถ้ามีแสงสะท้อนจากแสงไฟเพราะว่าผม หาเวลาเปิดได้คือตอนกลางคืนเวลาที่ ไม่ได้ทำงานแล้วนะครับก่อนเล่นเกมนะครับเนี่ยมาสค์ไรเดอร์ก็อตชานะครับ อัปเดตพร้อมอีกหน้าหนึ่งมีโฆษณาบนเล่มที่สามร้อยแปดสิบนะครับ มาสค์ไรเดอร์ก็อตชาไปเรื่อยนะครับ แล้วก็นี้ครับเผยโฉมตรีออนตัวร้าย ตัวร้ายเลยเนี่ยสุด เรื่องของผู้อยู่เบื้องหลังสามพี่น้องแห่งความมืดนี่พี่น้องเบื้องหลังมาสค์ไรเดอร์ก็อตชานะครับโอ้โห ข้อมูลระทึกนะครับใครจะอ่านก็อ่านได้นะครับ ซื้อมาอ่านได้นะครับนี่ครับ สามพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผู้ผลิตอิมพีเรียนนะครับเป็นโฆษณาร่วม งานวันเด็กนะครับ ผู้ผลิตอิมพีเรียนอ่าแล้วก็นี่ครับ Blue Exorcist ครับ Ano Exorcist ของเรานั่นเองนะครับ Ano Exorcist เรา Exorcist พันปีศาจนะครับ Exorcist พันปีศาจออกไปไม่ชัดครับ บทใหม่นะครับอนิเมะบทใหม่นะครับมาแล้ว Exorcist พันปีศาจเรื่องนี้เป็นเรื่องดังที่หายไปนะครับนี่ Exorcist พันปีศาจก็แนะนำตัวละครเหมือนเดิมครับพระเอกของเราโอคุมุรินนะครับ แล้วก็น้องเขาโอคุมุโยคิโอะนะครับแล้วก็เพื่อนๆร่วมชั้นของเขานะครับหายไปตั้งแต่ปีสองพันเท่าไหร่สิบเท่าไหร่นะครับ กลับมาแล้วครับ Blue Exorcist อ่านี่เป็น ไข่จูแปดนะครับไข่จูหมายเลขแปดนะครับของ เรื่องดังของนี่ครับ Jump Plus นะครับ อ่าสยามอินเตอร์ลิขสิทธิ์คอมิกนะครับเผื่อใครสนใจ หาซื้อกันได้นี่ครับ อ่า คาฟก้านะครับ แล้วก็นี่ครับมีนะนางเอกของเราน้องมีนะ นะครับเห็นไหมครับ อ่านี้เป็นพระเอกนะครับคาฟก้าเป็นการ์ตูนโชเนนพระเอกที่เป็นมนุษย์ลุงนะครับเรื่องนี้สนุกครับแนะนำนะครับใครอยากดูนี่เตรียมรอได้เลยนะครับไคจูหมายเลขแปดออกอากาศยนเมษายนนี้นะครับ อันนี้ไม่รู้จักนะครับ original แข่งรถ โอ้เป็นสาวๆเกือบทั้งนั้นเลยนะครับใครชอบสาวๆเรื่องนี้น่าจะติดตามดูได้นะครับนี่ครับ Animate Run in Japan ครับแนะนำ Animate Run in Japan นะครับ ก็มีเรื่องต่างๆแนะนำนี่ไฮไลท์เด็ดของเราคือเรื่องนี้ครับ Solo Leveling ครับนี่ Solo Leveling มังฮวาเกาหลีครับชื่อดังนะครับ อ่ามีทั้งนิยาย light novel แล้วก็อนิเมะ ฉบับของญี่ปุ่นนะครับมาแล้ว นะครับชื่อดังแวมไพร์หอพักชายไม่รู้ไม่รู้จักครับนี่อันนี้ผมแนะนำครับเรื่องนี้ ไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่ปฏิบัติการสายลับโยซากุระนะครับบ้านโยซากุระ ของโชเนนจัมป์นะครับ อาจจะเป็นการ์ตูนนอกกระแสไปหน่อยนะครับแล้วก็ อันนี้ครับกล่องรักวัยใสมุมซ้ายล่างนี่ครับ อันนี้สำนักรักพิมพ์นะครับนี่กล่องรักวัยใสไปหาอ่านกันได้นะครับ อีกสองเรื่องผมไม่แนะไม่รู้จักนะครับข้อมูลตัวนี้ครับเปิดเผยตัวอย่างการ์ด Street Fighter สอง ที่จะมาจากอนิเมะในตำนานนะครับอนิเมะในตำนาน การ์ดตัวอย่างนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าผมจะซื้อมาเปิดไหมถ้ามีเงินนะครับ นี่ครับพร้อมกล่องแผ่นพับสวยงามครับโอ้นี่กล่องหลุดมาแล้วครับโอ้สวยสวยสวย นี่ครับ ไปดูระยะไกลนะครับไปลุ้นของจริงอ่ะแล้วก็นี่ครับการ์ดที่ระลึกใบที่สองมี ใบลายเซ็นสามสิบใบนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ไหมนะครับ <coughs> นะครับอัปเดตข้อมูลครับอันนี้กูกูเรนยูเราไม่รู้จักกันนะครับมีตัวละครในเรื่องมี ต่างๆมาชินก้าแซดเฮดไรเดอร์ครับนี่ครับ มีชุดสะสมขายของอนิเมะนะครับ แล้วก็นะแนะนำ นี่ครับแนะนำไปเรื่อยนะครับของเล่นการ์ดต่างๆยังเป็นนิตยสารที่ครบเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับใครอยากดูเปิดการ์ดให้ข้ามไปตอนสุดท้ายเลยนะครับ นี่ก็เป็นหน้าขาวดำแล้วครับ ก็แนะนำข้อมูลต่างก็มาดูได้นะครับนี่ครับใครอยากซื้อหาอ่านก็ถือว่า ยังเป็นนิตยสารที่อ่านและได้ข้อมูลเหมือนกันอ่า นี่ครับ One Punch Man World เกมที่จะมานะครับน่าจะเป็นเกมมือถือนะครับแล้วจูจูตสึไคเซ็นนี่ไม่แน่ใจเกมอะไร นะครับ One Punch Man World นี่ พี ซี กับ mobile รวมกันเลยนะครับ อ่า แล้วก็ อาร์ วี นะครับตัวใหม่นะผมไม่ได้เล่นนะครับผมเล่น แอล แอล วาย Rift นะครับ ไม่สามารถบอกได้ว่าเกมไหนสนุกกว่ากันนะเพราะ อาร์ วี ผมไม่ได้เล่นนะครับ Wild Rift คนไทยเล่นไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่แล้วก็ มีแนะนำเกมต่างๆเพิ่มอีกนะครับ นะครับเกมในอดีตเกมดังในอดีตก็แนะนำนะครับอันนี้จะเป็นเกมใหม่ที่น่าจะออก เร็วๆนี้นะครับ อันนี้ข้อมูลนะครับการ์ดเกมนะครับข้อมูลการ์ดเกมก็มีให้นะครับนิสานอนิเมะนะครับ ทีวีแมกกาซีนของเราแล้วก็นี่ครับ แนะนำ อะไรเนี่ย fig ของเล่นใหม่นะ figure นะครับชุมชนคนรักของเล่นนะครับมีแนะนำการ์ดของเล่นแล้วก็ fig ใหม่ของไคจูหมายเลขแปดนะครับนี่ครับ สวยสดงดงามนะครับ ผมให้ดูนี่ครับอ่าไคจูหมายเลขแปดครับนี่ใครสนใจไปหาซื้อได้ที่ใกล้มาแล้วนะครับ แล้วก็ จบไปนะครับนี่ครับทีวีแมกกาซีนแล้วก็โฆษณาหน้าสุดท้ายนะครับ นี่ครับนี่คือทีวีแมกกาซีนฉบับที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ เอาละครับเดี๋ยวต่อมาเรามาเปิดการ์ดกันนะครับ เอาละครับทั้งหมดสิบซองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันไล่จาก ทางนี้แล้วกันครับ อ่าเป็นลายเซ็นลายเรียบนะครับ เอ้ยไม่ใช่ลายเซ็นขออภัยครับเป็นเลเซอร์ลายเรียบแน่นอนครับ เลเซอร์ด้านหน้าหรือเปล่าครับนี่ครับเลเซอร์ด้านหน้าครับอ่าคราวที่แล้วสามเล่มไม่ได้เลเซอร์ด้านหน้าเลยนี่ครับเลเซอร์ด้านหน้าจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ดูการ์ดด้านหลังก็เหมือนกับเวอร์ชันหนึ่งครับไม่เลเซอร์เห็นไหมครับ ในเมื่อได้ เลเซอร์ด้านหน้ามาแล้วหนึ่งใบนะครับโอ้สวยสวยการ์ดแข็งอยู่นะครับ มาต่อที่ซองที่สองนะครับ เหมือนจะเลเซอร์ด้านหลังครับ ของนี้เลเซอร์ด้านหลังครับนี่ เลเซอร์ด้านหลังครับลาย ลายก็ไม่รู้ เรียกลายอะไรนี้ธรรมดานะครับนี่ เลเซอร์ด้านหลังนะครับ ต่อที่ซองที่สามเลยนะครับ ไปอย่างรวดเร็วนะครับ อ่าเลเซอร์ด้านหน้าครับลายเมื่อกี้นะครับ นี่เลเซอร์ด้านหน้าครับ นี่ ต้องเป็นลาย ปริซึมนะถึงจะเป็นลายเซ็นนะครับโอ้สวยนะครับเลเซอร์ด้านหน้าเสียดายเวอร์ชันที่แล้วไม่ได้เลเซอร์ด้านหน้าเลย สองที่สี่ครับ เหมือนจะเป็นเลเซอร์ด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเงียบกริบอ่ะไม่ใช่ครับนี่ด้านหลังนะครับไปดูด้านหน้ากันดีกว่าครับ อ่าเลเซอร์ด้านหน้าครับ ลายเม็ดจุดหรือเปล่าครับ ลายลายเม็ดจุด จะเล็กกว่าอันเมื่อกี้นะถ้าเทียบกันจะเห็นเลยครับว่า ในกับอันเมื่อกี้ครับมีเม็ดใหญ่กว่าอ่ามาได้เลเซอร์ด้านหน้าครบแล้วสามลายนะครับปิดจ็อบด้านหน้าเรียบร้อยครับ อ่ะมาลุ้น ว่าจะได้ลายเลเซอร์ด้าน ด้านหลังไหมครับ จะครบไหมเลเซอร์ด้านหลังนะครับ อ่าเลเซอร์ด้านหน้าครับอันนี้ อืมเลเซอร์ลายเรียบซ้ำครับ เลเซอร์ลายเรียบ นะครับ ต่อสองที่หกนะครับ เพื่อลายเซ็นของเรา เสียอย่างตรงที่การ์ดมันดันขึ้นมาข้างบนเวลาเปิดเนี่ยเสียว อืมไม่ได้เลเซอร์ด้านหน้าครับ ได้แล้วครับลายนี้ ต่อนะ สองที่เจ็ดครับ เหมือนจะเลเซอร์ด้านหน้านะครับโอ้โหล็อตนี้มาแต่เลเซอร์ด้านหน้า อืมเลเซอร์ด้านหน้าครับเม็ดจุดนะครับ เม็ดจุด ซองที่ แปดไอ้ซองที่เออแปดนะครับซองที่แปดขออภัยถูกป่ะ อืมไม่ได้เลเซอร์ด้านหลังครับเป็นเลเซอร์ด้านหน้าอีกแล้ว อืมเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มาครับเม็ดใหญ่เม็ดเล็กมาเรียบมาโอ้โหสองอย่างละสองนะครับสองที่เก้านะครับ เลเซอร์ด้านหน้าครับถ้าอย่างนี้ เลเซอร์ด้านหลังไม่มาครับล็อตนี้นี่ เป็นเม็ดเล็กอีกแล้วครับเลเซอร์ด้านหน้าแล้วก็ซองสุดท้าย ได้เป็นสายตัดดีกว่าลงท้าย ให้มันแปลกกับเขาครับเอาเลิกเอาใช้ อ่าไม่ได้เลเซอร์ด้านหลังนะครับ อ่าเลเซอร์ด้านหลังมาครับ อ่าเลเซอร์ด้านหลังครับปุ๊บ อ่าเลเซอร์ลายเรียบด้านหลังนะครับไม่ครบนะครับขาดลายเรียบ ด้านหน้านะครับเอ้ยลายเม็ดเล็กๆด้านด้านหลังนะครับอ่าครับสิบซองการ์ดลายเซ็น ไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ ฉบับที่สามแปดสองนะครับถ้าซื้อทันนะครับโอ้สามแปดสองน่าจะแรงกว่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าชอบกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับถ้ากระแสในสามแปดหนึ่งที่ผมลงคลิปไปมันดีเดี๋ยวผมจะไปซื้อเวอร์ชันเก่าๆที่มีลุ้นการ์ดเลเซอร์ห้าร้อยใบสองร้อยใบมาเปิดด้วยอย่างละเล่มแล้วกันนะครับ ไปแล้วสำหรับผมวันนี้KuhakuPTก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ฝากติดตามเพจ Facebook KuhakuPT ด้วยนะครับ